แล้วดูหน้าฟองขาวใสจั๊วะเจี๊ยะขนาดเนี้ยชีมีสกินแคร์แค่หนึ่งขั้นตอนค่ะทุกคนเฮ้ย
เช้าเย็น
ผิวเรารู้สึกมันวาวขึ้นนะคุณ รู้สึกว่าใช้แล้วแบบมันทำให้หน้า glow ขึ้นจริงๆ แล้วก็สิวอักเสบลดลงจริงๆ
เฮ้ย
แล้วก็คือยังไง บีบให้ดูไปเลยไงไม่ได้ลำเอียงนะ
ลงมากขอลองได้ไหมคะก็ฉันไม่มีที่ไหนใจฉันพูดอะไรฉันมีแค่นี้ฉันพูดอะไร
ก็จบ ก็โอเค
ฉันมีแค่นี้
แต่ฉันไม่ได้ออกมา
จะมีที่แนะนำไหมอะ
มี
อยากแนะนำ
บานิลาโค
ไม่ดีค่ะ
แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนมาเป็นเอฟฟาฟาไปแล้วใช้สองนะ
มันคือ display มันอยู่
ฉันใช้แล้วดีเธอเป็นอะไร
ไหนเธอบอกว่าไม่มี
นี่ไงเราถ่ายแล้ว มันเป็นฟุตค่ะเอก็คือหน้าสดมาก็จะต้องแต่งลงไป อ่ะ
ฉันสวยเท่าเมื่อวานยัง
เปิด สวยมาก สวยกว่าเมื่อวานอีก
อ๋อ
อืม
นี่แหละถึงเป็นเพื่อนกันจ้าเป็นไง
เออ ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง twenty-five Forever เพราะว่าช่องเรามันเป็น
twenty-five
twenty-five Forever ไง แล้วก็เลยจะมาแนะนำ trick การแบบ stay young การดูแลตัวเอง หลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าเรามีสกินแคร์ที่ชื่นชอบและวิตามินที่ชื่นชอบอะไรบ้าง
วันนี้เราก็เลยจะมามัดรวมสกินแคร์โปรดประจำปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากสกินแคร์นี้แอบมีแนะนำวิตามินโปรดด้วย
ใช่ ก็มีทั้งวิตามินและสกินแคร์ไปเลยทีเดียวนะคะ
จุก
แล้วมีสกินแคร์ก่อนแล้วกัน ดีไหม
ๆก็ตั้งแต่เมการิเวอร์อะใช่ป่ะฉันมีเธอไม่มีจบไปสบู่ของฉันเจอ
เฮ้ยแต่ฉันมีไงของจริงอะ แต่ฉันไม่ได้ออกมา
จะมีที่แนะนำไหมอะ
มี
อยากแนะนำ
บานิลาโค
ไม่ดีค่ะ
แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนมาเป็นเอฟฟาฟาไปแล้วใช้สองนะ
มันคือ display มันอยู่ ไม่ดี
ฉันใช้แล้วดีเธอเป็นอะไรเธอใช้แล้วดี
ไม่ดีค่ะ
ฉันใช้คนดีอยู่
เฉยๆค่ะ
อันนี้คือของเธอคืออะไรเนี่ยลอกหมดแล้วเนี่ย
แพงนะคะ
ลอกหมดเลยอ๋อ นี่คือจะโชว์ว่าเพลง
ไม่ไม่ถูกไม่แพงมากแบบแปดร้อยก็พอกับ Banila Co เลยแพงด้วยของฉันของฉันเออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันก็แปะรูปแล้วกัน เออแค่นั้นเอง
จบไหม ก็ฉันไม่มีที่ไหนใจฉันพูดอะไรฉันมีแค่นี้ฉันพูดอะไรฉันขอพูดหน่อยได้ไหม
ก็จบ ก็โอเค ก็ไม่ได้ว่าอะไรโอเค
ฉันมีแค่นี้
ได้ได้เธอนี่คือเอามาทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ฉันอุตส่าห์ไปเพิ่มมาเนี่ยเห็นใจฉันได้ยัง
โอเคเข้าใจแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาไปจะเอาไปจาก
ถ้าแค่สกินแคร์มันมีแค่นี้คลิปนี้จะให้ฉันมีบทบาทได้ยัง
โอเคเธอจะพูดอะไรเธอเอามาให้หมดนะอุตส่าห์ขนมาแล้วเนาะ
นี่มันหมดทั้งวันแล้ว
ก็คือของฉันก็คือเต็มแบบมาทั้งกล่องทั้งถุงนะคะ ทุกอย่างนะคะ ก็คือแบบล้นมากแต่คือหันไปดูของฟองคือแบบทำไมมันหลงเหลขนาดนั้นนะโอเค
ไม่มีตังค์ซื้อ มาอันนี้ฉันจะเรียงเป็นเป็น routine ของฉันให้ดูเลยดีกว่า
ของฉันอะคือฉันน่าจะเป็นคนไม่เน้นแบรนด์นะ
ก็เดี๋ยวก็เรียง
คือจะเป็นคนที่แบบอยากลอง
ก็ไม่เน้นแบรนด์
อยาก
เราไม่ต้องเคลมก็เลยดูจากสภาพก็เถอะว่าจะเป็นแบรนด์เท่าไหร่
skincare routine หลักๆของของใครดีดู step ของฉันและของฟอง
นี่ไม่หมดเลยยังมีอ่ะถ้าถ้าสมมติมี
ยังไม่หมด
cleansing ของเธออีกอ่ะ
cleansing ก็คือเป็น double cleanser อีกเริ่มที่ขั้นตอนแรก
ใช่
cleansing หน้าก่อน คุณฟองใช้อะไร
อ่ะ อ่ะฉันก็จะ clean ด้วยอันนี้คือมัน คือมัน คือมันเป็นยี่ห้อที่ขายอยู่ในวัตสันเยอะๆอะชื่อตัว C something something อะคือใช่
คือใช้จริงนะ ไม่ได้แอบแอบ
ก็คือ จะเล่าก่อนว่าแต่ก่อนเราใช้ Banila Co มาตลอดแล้วเราก็เพิ่งมาเปลี่ยนไปใช้อันนี้อันนี้คือมันจะเป็นเนื้อเนื้อ oil ใช่ไหมเราก็ถูพอช่วงที่ถูเรารู้สึกว่ามันทำให้พวกสิวผดเล็กๆหรือแบบสิวอุดตันหรือแบบ สิวอะไรสิวที่จมูกเรียกว่าอะไร
มันผลัดออกไปด้วยเหรอ
สิวเซียนเออไอสิวเซียนมันเหมือนมันไม่ได้ผลัดแต่เหมือนเราถูมันออกไปพอมันน้ำมันเจอไอพวกนี้เป็นน้ำมันมันเหมือนแบบ
สิวเซียน
มัน clean มันออกไปได้อะเออ
อ่าก็เลยรู้สึกว่าดีกว่าตัวที่เป็น balm
รู้สึกว่าดีกว่าแล้วนะก็ล้างอันนี้รอบนึงแล้วก็เอาโดนน้ำมันก็จะหยดนม
อ่าโอเค
เสร็จปุ๊บก็จะต่อด้วย cleansing ของ CeraVe
อ่า
อันนี้
เอ๊ยยังมีการแปะรูป
อันนี้อ่าอันนี้ก็ใช้มานานแล้วดีหน้าไม่แห้งไม่แพ้
อืมเออโอเค
ต่อมาของเธอ
ฝั่ง cleansing ของฉัน ฉันใช้จะแบบ double cleansing ขั้นตอนแรกของเราจะใช้ตัว Banila Co ที่ฟองเพิ่ง disclaimer เข้าไปเมื่อกี้ <laughs> ฟองเพิ่งแบบว่าไปเมื่อกี้นะสำหรับฉันรู้สึกว่ามันแบบล้าง
ไม่ค่อยร้อน
สำหรับฉันนะก็คือว่ามันล้างตัวแบบ
เรื่อง
eye makeup อะออกได้ดี ไม่ได้ใช้ทุกวันนะ คือเราจะใช้สลับกันกับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรแบบเช็ดอะของร้าน Roche Posay อะเราก็จะใช้สลับกันสองตัวนี้ ถ้าวันไหนแต่งหน้าหนักมากก็จะใช้ตัวนี้ วันไหนที่แบบหน้าไม่ได้เยอะมากแต่ลงแบบครีมกันแดดเยอะอะไรเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็ขั้นตอนที่สองเราก็จะใช้โฟมล้างหน้าของ Effaclar Gel ตัวนี้ก็รู้สึกว่าล้างสะอาดดีอะไม่ค่อยเอียด ตัวนี้ก็เลย recommend อยู่นะในปีนี้ จริงๆใช้มาหลายปีแล้วล่ะ แต่ก็ประทับใจอยู่เหมือนเดิม ต่อไป step หลังจากล้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องมาการบำรุงผิวถูกไหม การบำรุงผิวเนี่ยก็จะเริ่มได้แตกต่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการลง essence ก่อนโทนเนอร์ก่อน แล้วก็ค่อยลงเซรั่มแล้วค่อยลงครีม คือเรียงจากเนื้อเบาเป็นเนื้อหนักถูกไหม ทีนี้เดี๋ยวเราจะไล่จากแบบนั้นกันไป เขามี trick ด้วยนะว่าต้องบำรุงผิวหลังจากล้างหน้าเสร็จภายใน สาม นาที เพราะว่ารูขุมขนมันเปิดหลังจากล้างหน้าไง เราก็เลยต้องรีบลงแบบพวกบำรุงอ่ะ ขั้นตอนแรกของฟองคืออะไรของการบำรุงผิว
โอเค ขั้นตอนของฉันคือขั้นตอนแรกและขั้นตอนสุดท้าย มีหนึ่งขั้นตอน
แล้วคือทุกคนเราตกใจมากเพราะว่าแล้วดูหน้าฟองขาวใสจั๊วะเจี๊ยะขนาดนี้ชีมี Skincare แค่หนึ่งขั้นตอนค่ะทุกคน
เช้าเย็นก่อนนอนทาตัวทาจักแร้ทาหมดทุกตัว
หนึ่งชิ้นก็คือใช้ได้ทั้งเรือนร่างไปเลย
all in one อันนี้ไปเลยค่ะข้อดีก็คือไม่แพ้ชุ่มชื้นจบไม่มีข้อดีอย่างอื่นเพราะมันคือมอยเจอไรเซอร์มันก็ทำได้แค่นั้นแหละเราก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะเราก็คาดหวังแค่ให้มันไม่แห้งให้มันชุ่มชื้นอ่าจบแล้วต่อมาคือวันที่ฉันมีสิวฉันก็จะแต้มมันนี้อันเนี้ยก็คือ
อ่า
จะเป็นเหมือนแป้งน้ำคือมันจะแยกเนื้อกันชั้นบนจะเป็นน้ำใสๆชั้นล่างจะเป็นแป้งสีชมพูแล้ววิธีการใช้คือเราไม่ต้องเขย่านะคือเราอ่ะจะต้องเอา cotton bud อ่ะเข้าไปจ้วงไอ้แป้งสีชมพูนั้นมาแล้วก็มาแต้มเลย
แต้ม
อันนี้คือจริงๆเรามีสิวอักเสบเมื่อวานยังเป็นอยู่เลยวันนี้หายแล้ว
อันแน่
อ่ะแต่แต่ว่ามันก็หายเร็วนะก็ช่วยให้มันเร็วขึ้นอืม
อ่าก็เลยเป็น favorite ของปีนี้
มีแค่นี้แหละ
สองอย่าง
อืม
สองอย่าง
อืม
หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จทุกอย่าง
อือหือ
clean เรียบร้อยภายใน สาม นาทีเนี่ย เราก็จะทารานี่น้องคนใหม่ของเรานะจ๊ะก็คือน้อง Cann-B นั่นเอง ตัวนี้จริงๆเป็นสกินแคร์ของฉันเองแหละ <laughs> ก็คือทำเองใช้เองนะจ๊ะอ่ะจริงๆหลักๆที่ใช้ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเซรั่มที่แบบรวมสารสกัดสำคัญทุกอย่างเฮ้ยไม่ได้มาขายนะ แต่คืออันนี้รีวิวจริงๆว่าคือใช้เองจริงๆ แล้วก็ใช้ให้แบบ คนใน อินสตาแกรมดูจริงๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าใช้แล้วแบบมันทำให้หน้า glow ขึ้นจริงๆ แล้วก็สิวอักเสบลดลงจริงๆ
เฮ้ย
แล้วก็คือยังไง บีบให้ดูไปเลยไง
ลองมากค่ะ
บีบให้ดูไปเลยไง ไม่ได้ลำเอียงนะ
ขอลองได้ไหมคะฉันไม่เคยลองเนื้อเลยอ่ะ
ไม่ได้ลำเอียง อ่ะไม่เคยลองเหรอ
ไม่เคยลองเลยอ่า
อืม นี่เนื้อคือแบบดีมาก
วิ
ซึมไวหอมด้วยคือแบบคนที่ไม่ชอบเรื่อง หน้าเหนอะน้องก็จะแบบบุ๊บทาปั๊บบุ๊บดูดเข้าสู่ผิวไปเลยจ้ะหลังจากล้างหน้าก็คือใช้เลย ถ้าเป็นแบบกลางวันอ่ะจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวจบ แล้วก็ทาครีมกันแดดได้เลยแต่ถ้ากลางคืนอ่ะเราจะมี
อืม
step ต่อไป ตอนแรกก็คือเซรั่มเมื่อกี้ใช่ไหม จากนั้นเนี่ยเราก็จะลงตัวครีมต่อ ปกติอ่ะเราอาจจะสลับใช้นะ ระหว่าง เอฟคา Duo Plus ตัวนี้ คือบอกเลยว่าน้องช่วยเรื่องแบบลดพวกสิวผดสิวอะไรอย่างเงี้ยได้ดีจริงๆ เสร็จแล้วก็จะลงเนื้อหนักกว่าก็คือตัวนี้ ตัวนี้เอาจริงๆเพิ่งลองใช้เลยเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดแบรนด์มา หลังจากขั้นทุกขั้นตอนอะใช้แบบเป็นครีมเนาะสุดท้ายเลย จริงๆอะใช้เฉพาะตอนกลางคืน เพราะว่ามันมีความแบบรู้สึกว่าแอบเหนอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าแต่เขาบอกว่าให้ใช้ผสมกับน้ำมันก็จะช่วยแบบให้เกลี่ยง่าย
อืมอืม
แล้วก็แบบให้ซึมไวอะไรเงี้ยเรื่องคนหน้าแห้งไหมคือช่วยนะรู้สึกว่าแบบ moisture ขึ้นแบบเลย ก็เลยแบบเออตัวนี้นี่น่าสนใจมาก ถ้าสมมติว่าเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้น้องคนนี้ เอ เอชเอ
แป้ง
ก็คือแบบสมมติเป็นสิวอุดตัน ก็จะใช้น้อง
อืม
Some By Mi นะ เอ เอช เอ บี เอช เอ ตัวนี้ก็จะช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ย ก็จะแบบสิวที่อุดตันอยู่พอใช้เช็ดไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆผุดขึ้นมา แล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยพอสิวมันเป็นอักเสบหนักๆเราก็จะใช้น้ำแป้งน้ำตัวนี้ซิตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องแบบสิวที่อักเสบแรงๆแบบพอกเข้าไปอะไรเงี้ยมันคล้ายๆเป็นแป้งน้ำอืม
อืม ก็ feel เดียวกันกับอันนี้
เออใช่อันเดียวกันประมาณเดียวกัน นี่ก็คือใช้แบบแล้วแต่กรณีเป็นสิว แค่นั้นแหละ
กินกันแดดไหม
เออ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 
อันนี้มันไม่เชิง best of
เอา
ก็ใช้มาทุกปีไง
อ๋อโอเค
เป็นครีมกันแดดที่เป็นแบบ the best of ทุกๆปีที่ผ่านมาของเราสองคนนะเราก็ใช้นี้ก็ใช้
ฉันก็ใช้เหมือนเลย คือเมื่อก่อนเราใช้ของ L'Oreal นะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ค่อยชอบ เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ของ Mizumi แทน ตัวนี้คือ
พอดี
เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกที่เหมาะกับแดดประเทศไทยมากๆ แล้วก็ พี เอ สี่ บวกที่แบบช่วยกัน ยู วี เอ ได้ดีมาก เพราะงั้นเนี่ย ตัวนี้ปัง
อ่า
ราคาเราไม่วอกด้วย รู้สึกโอเค
กันยู วี บี ด้วยแล้วก็เป็น non chemical ด้วย
นั่นก็คือ skincare routine ของเราทั้งสองคนนะคะ ต่อไปแถมให้เป็นมัดรวมวิตามินดูแลร่างกายที่เราทั้งสองคนชอบในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะจ๊ะ บึ๊บมัดรวมค่ะ ฝั่งนี้ก็คือ ศูนย์คือไม่มีจริงๆ เพราะว่าชีแบบชีสวยด้วยตัวชีเอง ชีไม่ต้องมีอะไรบำรุงแล้ว นี่ขนาดไม่บำรุงยังขนาดนี้ แล้วคิดดูทุกคนแฟร์ไหมโลกใบเนี้ยคิดว่ามันแฟร์ไหม คนสำหรับฉันที่แบบเต็มอัดแน่นอัดแน่น
อันนี้ครบยัง
อันนี้จริงๆลืมมาตัวหนึ่งวิตามิน บี มีอันนี้อีกนะน้ำมันปลา แล้วสถานการณ์ อ่ะนี่ยังไม่ครบนะ ฝั่งนี้ครบแล้วดู
ครบแล้ว
อ่ะโอเค
อ้าวนี่ไงฉันกินทุกวันนี่เป็นน้ำหวานหนึ่งแก้วต่อวัน
อันนี้คือวิตามินเป็นการเติมน้ำตาล
วันนี้แก้วที่สองใช่เติมน้ำตาลอยู่ยงคงกระพัน
ฮัลโหล twenty-five forever
ดูไร้สาระออกไป อ่ะฉันจะเล่าก่อนว่าจริงๆฉันก็เคยกินวิตามินอยู่บ้างฉันไม่ใช่ว่าไม่เคยกินแต่นี้พอกินแล้วฉันอะเป็นคนกินน้ำไม่ค่อยเยอะแต่ก่อนเราก็ฉี่ไม่ค่อยเยอะมันเลยทำให้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหลังจากนั้นเราก็เลยเลิกกินไปเลยก็คือเป็นแบบ
อืม
caution คือถ้ากินวิตามินข้อสิ่งที่ควรจะทำก็คือต้องกินน้ำให้เยอะฉี่ให้บ่อยไม่งั้นไม่ควรไม่งั้นอย่ากินดีกว่าเออเพราะว่าร่างกายมันแบบขับออกไม่ได้อะไรเงี้ย
จริง เออแล้วปัจจุบันนี้เธอดูแลตัวเองยังไงทำไมถึงผิวแบบกระจ่างใสได้ขนาดนี้คะทำยังไงแนะนำหน่อย
จริงๆก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่ทำอะไรมากแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าอาจจะช่วยก็คือกินน้ำหลังๆนี้ฉันพยายามกินน้ำให้เยอะขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสาม ลิตรต่อวัน แล้วก็สองก็คือไปทำ เอ็น เอ ดี มา ซึ่งเราก็ไม่เห็นผลกับตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่านิดบอกว่าดูดีขึ้นเออดูใสขึ้น
ใสขึ้นมากทุกคนคือตัวจริงใสกว่าในกล้องอีก แล้วดูยูกับฉัน
เอาเวอร์ไปนู่น
เอาจริงเอาจริงไหมก็ไหนๆแล้วก็รีวิว เอ็น เอ ดี plus ที่ไป drip มาจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกันใครยังไม่ดูก็ลองกดไปดูได้นะมันคือนวัตกรรมที่จะช่วยให้เรา
โอเค
stay twenty-five forever นะมันคืออะไรลองกดไปดูกัน
อืมเป็นวิตามินชะลอวัยเขาเคลมไว้แบบนี้ คือตอนจนถึงปัจจุบันเราทำมารอบที่สามแล้ว
เออ
รอบสุดท้ายที่ไปทำมาเมื่อวานหลังจากทำก็รู้สึกว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดสุดเลยก็คือตื่นเช้ามารู้สึก fresh อันนี้คือเห็นแล้วรู้สึกได้ว่าไม่น่าจะคิดไปเอง อันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งแล้วเรื่องที่สองที่ตอนแรกก็ลืมไปแล้วว่าว่าฉันปวดไหล่ที่ฉันชอบปวดว่าฉันปวดไหล่ซ้าย
อืม
ตอนแรกจะไปทำกัวซาไปนู่นไปนี่ แล้วก็ตั้งแต่ไป drip มาก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย พอมานั่งคุยกับนิดก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยมันหายไปแล้วนี่
ไม่ปวดแล้ว
เออมันดีขึ้นไม่ปวด แสดงว่าร่างกายเรามันก็แบบว่าฟื้นฟูตัวเอง หลังจากนั้นเรื่องสุดท้ายก็คือเพื่อนบอกว่าผิวดีขึ้นเอออันนี้ไม่รู้สึกตัว แต่ว่าคนอื่นบอก ฉันก็เชื่อว่ามันใช่และกันฉันจ่ายตังค์ไปแล้ว
<laughs> จ่ายตังไปราวหลักหมื่นนะคะ
หลายหมื่นแล้ว ฉันที่ไป drip มาก็จะประมาณนี้อ่ะแล้วที่เธอกินเป็นไงมั่งรีวิวซิ
อ่ะ ก็โยนไม้ให้ฉันเลยแล้วกันเนาะของเธอครบแล้วใช่ปะ
โยนเลย
อ่ะโยนโยนอย่างนั้น <laughs> ก็คือ เน็ตพลัสที่ฉันกินตัวนี้ก็จะเป็นนี้เป็นวิตามินที่ตอนนี้ก็กำลังกินแต่ยังไม่หมดยังไม่ครบเดือนเลยนะแต่ว่ากำลังจะหมดแล้วก็รู้สึกว่ากินไปประมาณสามวันแรกอะตื่นตีห้าทุกวันนี่ก็เลยบอกฟอง
อ่ะมันก็ว่าไปนู่น
แต่ฉันคิดว่าฉันตื่นตีห้าจริงๆฉันแบบเฮ้ยนี่คือแนทหรืออะไรปรากฏหลังจากคุยกับฟองปั๊บฟองก็บอกว่าโอเคเธอน่าจะเป็นแบบจิตสั่งการแล้วล่ะหลังจากนั้นฉันก็ไม่ตื่นอีกเลยฉันก็เลยแบบโอเคอาจจะเป็นเพราะว่าฉันรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจทีนี้ความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยยังไม่มีในตอนนี้นะเพราะว่าหนึ่งคือยังไม่ครบเดือนแล้วก็วิตามินแบบกินอ่ะมันต้องใช้เวลาในการแบบเข้าไปเสริมทับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราแบบเออซ่อมแซมส่วนสึกหรอได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าหน่อยประมาณนั้นโอเคเริ่มวิตามินตัวแรกของฉันที่ฉันกินทุกวันเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเบสก็คือจะเป็นตัวนี้คอลลาเจนนะคะมันเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์มันเป็นโมเลกุลเล็กที่แบบดูดซึมง่ายเข้าร่างกายแต่มันจะไม่ได้ปังมากถ้าเราไม่กินคู่กับวิตามินซีเขาบอกว่ามันจะทำให้แบบคอลลาเจนทำงานได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้คือถ้ากินคอลลาเจนเฉยๆอาจจะแบบไม่ได้ผลตัวนี้มีผสมวิตามินซีอยู่แล้วแต่ว่าไม่พอคือร่างกายเรามันก็ต้องการวิตามินซีอย่างน้อยพันมิลลิกรัมต่อวันถูกไหม เพราะงั้นเราก็เลยเพิ่มไปอีกจ้ะสองตัวนี้ก็กินด้วยกันนะยี่ห้ออะไรก็ได้แหละที่มันมีแบบปริมาณสารพอๆกันอะไรเงี้ยก็เลยเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่าไม่ได้แพงมากแล้วก็เข้าถึงได้แล้วก็รู้สึกว่ากินแล้วมันก็แบบเฮ้ยผิวเรารู้สึกมันวาวขึ้นนะคุณ
หาซื้อง่าย
รู้สึกแบบไม่ได้คิดเองนะรู้สึกแบบคือเทียบจากเมื่อก่อนฉันเป็นคนผิวแห้งมากเดี๋ยวนี้ก็คือแบบมันแบบสะท้อนแสงได้ก็เลยแบบเฮ้ยอาจจะแบบมาจากสิ่งนี้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่แค่นี้ในการจะช่วยเรื่องผิวหรือการจะช่วยเรื่องรอยเหี่ยวย่นนะสิ่งนี้ก็คือช่วยได้ก็คือคอลลาเจนอะทำให้ผิวเนี่ยไม่แบบหย่อนคล้อยง่ายเนาะมันจะช่วยให้แบบผิวมีอิลาสตินอะแบบเด้งดึงดังอะไรเงี้ยก็เลยจำเป็นต้องกินในตอนนี้แล้วนะเพราะว่ายี่สิบห้าแล้วนะและอีกอย่างที่จะบอกตอนนี้ทุกคนมันแบบมันแบบใหม่แล้วก็ใหม่สำหรับฉันแล้วก็แบบมันปังมาก ตัวนี้ค่ะทาดามันคือ astaxanthin นะคะ เขาบอกว่ามันแบบปังกว่าตัว grape seed อีก เฮ้ย
อุ้ย
ไอตัว grape seed อะคือมันดังอยู่ช่วงหนึ่งถูกไหมมันช่วยเรื่องแบบผิวพรรณอะไรเงี้ย แต่เขาบอกตัว astaxanthin เนี่ยมันมาแรงกว่ามากใน สองพันยี่สิบสอง เพราะงั้นฉันก็เลยลองเลยค่ะ มีงานวิจัยออกมา เขาบอกว่ามันอะช่วยเรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือแบบช่วยแบบซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังที่เหี่ยวย่น หรือเซลล์ตา
อืม
เซลล์สมองอะไรอย่างเงี้ย ช่วยแบบชะลอการเสื่อมของเซลล์อะไรแบบนี้ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวมากตัวนี้นะคะ แต่ว่าฉันไปหาแบบ research อ่านมามี caution นิดนึงก็คือว่าให้แบบระวังเพราะว่ามันเป็นตัวของอ่าสาหร่ายสีแดงใต้ทะเลถูกไหมทุกคนมันมีแบบแคโรทีนอยด์อะไรพวกเนี้ยเขาเอามาจากแบบทะเลจริงๆนึกออกปะเพราะงั้นอะถ้าถ้ามันมาจากประเทศที่แบบมีการปนเปื้อนในทะเลเยอะๆอย่างเช่นแบบญี่ปุ่นหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบมีความแบบเสี่ยงต่อการปนเปื้อนนึกออกปะเขาก็เลยมี
อืม
trick นิดนึงว่าเวลาจะเลือกกิน astaxanthin ให้ไปเลือกแถวแบบเออ made in ยู เอส เอ อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าให้ดีอ่ะของฉันเป็นหนึ่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
natural เนาะแต่ถ้าให้ดีก็คือให้กินแบบที่สังเคราะห์ขึ้นเลยก็ดี
หรอ
เขาบอกกันอย่างนี้นะ เพราะว่าเหมือนมันจะไม่มีการปนเปื้อนจากพวกแบบในทะเลนึกออกปะเดี๋ยวนี้ทะเลมันปนเปื้อนเยอะมาก
อืมก็จริง
อืมมันยังช่วยแบบให้ผิวเราต่อต้านแสงได้ดีขึ้นแบบกันแสง ยู วี เอ อะไรเงี้ยกันแสง ยู วีได้ดีขึ้น
จริง อืม
แล้วก็ช่วยแบบให้ตาเราอะสู้แสงได้มากขึ้นแบบจอคอมอะไรเงี้ย
อืม
ฉันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
จริงป้า
ช่วยหลายอย่างมากตัวเนี้ย
ตอนนี้ตาฉันไวต่อแสงมากเลย
คือเธอดูแค่จอตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เออรู้สึกว่าไฟมันแสบตา
น่ะเห็นไหมล่ะ astaxanthin ต้องเข้ากล่องแล้วนะณตอนนี้
อืมจริงตาฉัน
นี่ก็คือวิตามิน basic ของฉัน ส่วนอีกตัวที่กินทุกวัน วันนี้ลืมเอามาก็คือวิตามิน B นั่นเอง จริงๆจะเป็น B ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แต่ว่าที่เรากินอยู่จะประมาณนี้เป็นวิตามิน
เป็นบีรวม
B รวมจะช่วยเรื่องแบบบำรุงสมอง ความล้าของร่างกายหรือ
เส้นประสาท
เส้นประสาทประสาท คนที่แบบมือชาเท้าชา ก็แนะนำวิตามิน B ในวัยเพราะเราก็ควรจะมีแบบวิตามินประมาณนี้คือเป็น basic ที่แบบ
อืม
ควรจะกินเอาไว้ สองตัวนี้ก็แบบเออ extra หน่อย แต่ว่า สองตัวเนี้ยกับวิตามิน B อ่ะก็คือเป็น
คือเบสิก
basic ที่เราอายุยี่สิบห้าควรจะแบบกินไปเรื่อยๆ เพราะว่าอาหารเราทุกวันอ่ะมันมันก็ไม่สามารถเติมเต็มได้ถูกไหม
อืม
เราก็เลยต้องเติมมันเข้าไป
จริง
คุณจริงแล้วคุณก็ต้องกินด้วยไหม
ฉันฉันถือคติว่าแบบกินเยอะไปก็ไม่ดีไง
แล้วน้อยไปอ่ะ
ก็ไม่ดีแต่ฉันก็เลยไม่กินไปเลย
ไม่ต้องกินดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
เลยไม่ต้องฉี่บ่อย ฉันสำนึกแล้วตอนนี้ฉันไม่กินนะ
นั่นแหละก็คือ
เป็นแบบ New Year Resolution ปีหน้าฉันต้องมีแบบ
เออ เออ คลิปหน้านะถ้ามาสรุปเดี๋ยวฝั่งฟองก็คือจะแบบ
เอาเลยค่ะเราใส่แพมเพิร์สนะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ชี จริงเหรอมันเป็นได้กันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใส่แพมเพิร์สเลยค่ะต้องมีเป็น
เออเอาสิ คลิปนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นวิทยาทานให้ทุกคนแล้วก็เป็นวิทยาทานให้คุณฟองด้วยนะคะว่าเราจริงๆต้องเติมวิตามินกันได้แล้ว
จริง
อืม แต่แบบนึกออกไหม ถ้ากินเยอะไปก็ไม่ดีอยู่ดีแหละก็กินแบบ balancing ก็ปรึกษาเภสัชกรดูว่าแบบเออ
ใช่ balance
มันกินได้ต่อเนื่องยาวเท่าไหร่ เราให้พักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่วัน เออวันหนึ่งควรกินกี่กรัมอะไรเงี้ยไม่ใช่อัดเข้าไปเยอะๆมันก็เหลือทิ้งขับออกอยู่ดี
ใช่ จริงยังไงก็ขับออกอยู่ดี บางทีขับออกไม่หมดตกค้างอีก
เออใช
อื่ม นั่นก็คือวิตามินที่เรามัดรวมกันมาให้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแชร์มีแบบวิตามินเด็ดๆ หรือแบบสกินแคร์เด็ดๆเนี่ยก็ยังไงคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ก่อนจะจากไปเดี๋ยวเราแอบมีภาพตอนไปทำแนทรอบสองแล้วก็ไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกมาให้ชมกันนะทำทรีทเมนต์ไปด้วยแล้วก็แนทไปด้วยพร้อมกันได้เลย ถ้าใครอยากทำคู่กันก็คือจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เพราะงั้นเนี่ยเอาจริงนะร้านเสริมความงามเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เรางามขึ้นจริงๆนะแบบมันเสริมความงามของเราอะ
เออ เสริมนะ
เพราะงั้นอายุยี่สิบห้าแล้ว
เราต้องมีความงามอยู่ก่อนแล้วนะเขาแค่เสริม
แล้วถ้าเกิดแบบเริ่มจากศูนย์ได้ไหม
ก็ได้ก็เสริม
จากศูนย์ได้ เออเนาะอย่างน้อยสักนิดนึงนะเพราะงั้นยี่สิบห้าเราก็เสริมซะเหอะเนาะ
โอเค
ก็ถ้าเกิดว่าคลินิกไหนนะคะ สนใจอยากช่วยเสริมให้พวกเรา
สงสัยสงสัยเขาจะสงสารอยากจะเสริมมัน
<laughs> ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe หรือสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ก็เข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้เลย
ติดต่อมาได้เลย พร้อมแจกค่ะ บ๊ายบาย